ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมยินดีต้อนรับสู่ People Playground มาเล่น map น้ำและเปลี่ยนบ้างครับผมมาทางนี้เนี่ยเราเนี่ยจะไปแบบ small ไม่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 เราจะไปแบบ default แล้ววันนี้ผมขอนำเสนอเครื่องปั่นผลไม้ครับผมอ่า เขาบอกว่ากดตรงนี้เนี่ยเพื่อเพิ่มเอ่อเครื่องกำจัดศพเดี๋ยวเดี๋ยวนี่รายการอาหารผมมันคือมันคือเครื่องแบบพ่นพริกไทยครับผมอ่าทำให้ตัวแบบหายไปแบบนี้ผมเฮ้ยไม่ไม่ฉันฉันไม่อยากไปอ่า ก็มันก็จะเกิดสิ่งนั้นขึ้นนะผมเอ้ยอันนี้รายการทำอาหารนะผมนี่เป็นเครื่องทรเดี๋ยวเดี๋ยวเครื่องปั่นผลไม้ครับผมอ่าเอาว่าจริงๆมันก็คือ เครื่องทรมานคนนั่นแหละครับอ่าวันนี้เรามารีวิวไอ้เครื่องนี้กันนะผมดูซิว่ามันเนี่ยจะโหดขนาดไหนครับผมโอเค โอ้ย เอ่อ โอ้โหโอ้ท่านผู้ชมน่าจะรู้แล้วว่ามันทำงานยังไงครับผม เอ่อท่านผู้ชมดู โอ้มี metronome ด้วยโอ้ เออฟังเสียงก็ดูน่ากลัวแล้วใช่ไหมท่านผู้ชมโอเคครับผมให้คนไปเลยครับผมไม่ไม่ฉันฉันไม่อยากไปโอเคผมมาดู stage แรกครับผมเขาก็จะโดนยิงครับผม บึ้งอือหืออือหือ โอ้โหพอยิง <laughs> พอยิงเสร็จมันก็ได้ลงมาตรงนี้ด้วยอันนี้คือเครื่องอะไรอ่ะ หึ ทำให้คนมีชีวิตเหรอแล้วก็แทงเข้าไปอีกครับผมดูซิว่ามันจะแทงโดนไหมเอา โอ้มันก็ฟุกเกิน อะไรวะเนี่ยโอเคมาทรมานคนอีกหืม นี่ซอมซุปนะผมอ่าใส่ซอสมะเขือเทศ อืม ยิงเข้าไปอีก โอ้โหมีการเผาอีกครับผม โหอันนี้ซีทรีใช้อะไรบ้างเนี่ยยาอะไรบ้างเนี่ยท่านผู้ชมอืมมันจะมีสักอันเนี่ยที่แทงโดนไหมเนี่ยต้องต้องมีสักอันหนึ่งที่แทงโดนอย่าบอกว่าไม่มี โอ้โหอืมตรงนี้ว่าโดนไอ้นี่อีก อีโอ้เดี๋ยวผมจะลองเสกคนไปเรื่อยครับผมดูซิว่าจะมีศพสักกี่ศพครับผมโอเคครับผมเอามาสักอีกสี่คนนะผมอ่านี่เป็นเอ่อ <laughs> โหท่านผู้ชม พระเจ้าช่วยครับผม เป็นเครื่องทรมานคนชั้นดีนี่เองครับผม <laughs> อือหือ เฮ้ยทางนี้ก็ลงมาสามคนลงมากันลงกันมาสี่คนแล้วผมอือหือ โอ้คนนี้โดนแทงแน่ครับผมอือ อืมโดนแทงครับผมนี่สลับกันไปดูเหมือนสองคนนี้ก็จะรักกันมากครับผมเอต่อไปเลยครับผมอ่า อือหือแทงกันแบบ <laughs> เหมือนเขาแบบอุ้ยทำอะไรกันเนี่ยท่าอะไรเนี่ยอือหือโอ้โหผมว่าต้องเซ็นเซอร์ว่ะ อืมแม่งมีทั้งไฟช็อตอีกอือหืออ่าช็อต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 ผมว่าเออผมว่ารถติดอยู่ตรงนี้โอ้โหเจ็บปวดนะเนี่ย โหนี่ยิงปืนโอ้ ยิงจนเสียงเกมมัน render ไม่ทันแล้วเนี่ย อือหือเฮ้เสียงเกมมาต่อแล้วผมโอ้ยิงยิงเร็วมากอ่ะดูนะท่านผู้ชม อืมโอเคมันเริ่มปัดได้อย่างถูกแล้ว Sledgehammer แล้วนะผมใน Rainbow Six Siege อ้าวตรงนี้ติดเลยอ่าช่วยเขาหน่อยอืมมีการเผาอีกแล้วผม โหใครทำไอ <laughs> ใครทำเครื่องทำอาหารนี้โคตรเถื่อนเนอะผม โอ้โห โอเคครับผมเราจะมาดูซิว่าเอ่อซุปของเราเนี่ย จะออกมาเป็นยังไงครับผมอ่าซุปของเราใกล้พร้อมแล้วผมอ่าเฮ้ยคนนี้โอ้ยคนนี้ แต่เขาติดไปตรงนี้ไม่ได้นานหรอกครับท่านผู้ชมเดี๋ยวดูนี่ครับผม คนนี้ก็จะมาดันเขาอีกครับผมไม่ฉันฉันฉันไม่อยากลงไปฉันฉันไม่อยากลงไป ทำอะไรของมึง โอเคครับท่านผู้ชมนี่คือเอ่อ ซอสมะเขือเทศนะครับผม <laughs> โอเคเสร็จแล้ว เรียบร้อยครับผม ผลิตผลิตผลิต ผลิตภัณฑ์ของเราครับผมปิดเครื่องก่อนนะผม อ๋อทำไมมันไม่ปิด โอเคปิดแล้วเฮ้ยมีการดับไฟด้วยโอ้ ไฮเทคไฮเทค เรียบร้อยผมนี่คือเอ่อ aftermath นี่คือ <laughs> นี่คือ before และนี่คือ <laughs> after นะครับผมโอ้โหเครื่องนี้มันช่างโหดร้ายจริงๆเลยแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านผู้ชมเราเนี่ยจะเอารถถังอันนี้เข้าไปดูซิว่ามันเนี่ยจะอยู่รอดได้นานขนาดโอ้มันใหญ่เกินว่ะ เออเดี๋ยวผมจะเอาอะไรที่มันเล็กกว่านี้ครับผมอ่าผมว่ามันต้องเสกตรงนี้ว่ะไม่งั้นมันไม่ได้ครับผมอ่าดูซิว่ามันอยากจะผ่านไปได้ไหมครับผมอ่าช่วยมันหน่อยดีกว่าครับผมช่วยมันหน่อยครับผม โอเคค่อยๆบดขยี้ไปครับผมค่อยๆบดขยี้ มันมันจะช็อตทั้งอันเลย <laughs> อ้าวติดนะโอ้โหอะไรเนี่ยต้องหาอะไรที่มันเล็กกว่านี้ นี่เป็นเหมือนแบบทิปส์ที่เขาให้มาผมก็บอกว่าไอ้โรงงานโอ้โหมันคือโรงงานเหรอวะเนี่ย <laughs> โรงงานหรือห้องเชือด <laughs> โรงงานอาจจะ buggy หน่อยๆครับผมแต่ผมก็ไม่สนใจครับผม Generators no no เฮ้ย feel free ครับผม เขาบอกว่า ยินดีด้วยเลยนะผมที่แบบเราจะให้ความคิดเห็นอะไรกับไอ้เครื่องอันนี้เลยนะผม และไอ้เครื่องทรมานนี้ผมก็โหลดมาจากไอ้ Steam Workshop เนื้อผมเดี๋ยวผมหาก่อนว่ามันอยู่ไหนนะผมอ่า น่าจะอยู่หน้าสุดท้ายเลย โอ้ไม่ใช่ว่ะอ่ะผมตาบอดมันอยู่หน้าแรกเลยครับผมนี่ก็คืออุ้ยได้เรตติ้งต้องเยอะแฮะอ่าผมช่วยเรทนะผมตึ้งนึงนะผมก็ใครที่มี Steam ผมก็ไปช่วยกดกันด้วยนะผมอันนี้เวอร์ชันหนึ่งอ่ะอาจจะมีเวอร์ชันหนึ่งจุดหนึ่งครับผม ขนาดเวอร์ชันหนึ่งจุดหนึ่งยังแบบ ten out of ten อ่ะ very nice เลยครับผม อ่าครั้งนี้ผมจะมาลองหุ่นยนต์กันดีกว่าครับผมอ่า นี่ครับท่านผู้ชมเรามาลองหุ่นยนต์กันบ้างดีกว่าครับผมเราทดลอง <laughs> เราทดลองมนุษย์เอ้ยเหมือนมันแบบไม่อยากไปอ่ะโอเคครับผมโอเคเครื่องเปิดแล้วเรียบร้อยครับผมดูซิว่าหุ่นยนต์เนี่ยเขาเนี่ยจะรอดหรือเปล่าครับผมแต่ทางนี้ปืนต้องทำงานหนักเนี่ย ปืนต้องทำงานหนักเลยครับผมนี่ยิงเข้าไปครับผม หืมอันนี้ เอ็ม หกสิบ น่าจะหนักสุดนะผมหืม ยิงเข้าไปครับผมโอ้โหตายครับผมเฮ้ยแล้วปืนนี้มันจะช่วย revive ได้ด้วยเหรอ มันไม่ได้ครับผมเฮ้ยแต่หุ่นยนต์มันก็ตายแล้วนี่ นี่อืมตรงนี้ดูไร้ประโยชน์มากเลยใช่แล้วท่านผู้ชมไร้ประโยชน์มากครับผม แต่ตรงนี้แหละมันจะมาช่วยสวิงครับผมสวิงไปสวิงกลับ สวิงไป โอเคครับผมเราจะให้มันสวิงไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับผม สวิงอืออือชาร์จเข้าไปครับผมอืม อืม โหอาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์ไม่ถูกใจสิ่งนี้ครับผม นี่มีการเผาครับผมเพิ่มความร้อนให้กับหุ่นยนต์นะผมนี่อืม โหเครื่อง <chuckles> เครื่องสังหารนี่มันโหดร้ายเลยพี่แต่ผมว่าตรงนี้น่าจะทำอะไรไม่ได้ครับผมขอข้ามดีกว่าครับผมอ่ามาตรงเลื่อยดีกว่าครับผมอ่า เลื่อยเข้าไปครับผมเลื่อย อือหือ ขนาดเลื่อยยังทำอะไรไม่ได้โอ้โห และนี่ก็คือเอ่อ after นะครับผม นี่ after <chuckles> กลายเป็นเศษซากหุ่นยนต์ไปซะงั้นเลย แล้วถ้าผู้ชมถามผมถ้าเป็นเจ้ากอสล่ะอ่าเจ้ากอสนี่เราไม่ได้เล่นกันมานานนะผมอ่าไปเลยไอ้เจ้ากอสอ่าขอให้โชคดีครับผมขอให้โชคดีครับผมเฮ้ย กอสดูแล้วมันจะรอดไหมครับผมว่าไม่โอ้ กอสไม่รอดตั้งแต่การลงมาครับผมนี่นี่เป็นการทำผักนะผมอ่าเป็นการทำผักที่ดีครับผม นี่อือหือเอ้ยเอ้ยแต่ยิงอันนี้ปุ๊บมันก็มีชีวิตขึ้นมาทันทีเลยเนี่ยเหมือนเป็นแบบทรมานต่อโอ้โห โหดร้ายว่ะนี่ครับผมเป็นการ reanimation นะผม reanimation โหมันยิงเร็วจนเสียงเกมมันบั๊กเลยครับผม ยิงเร็วเกินนะผมเฮ้ยค่อยๆกันไปครับผมอ่า ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบครับผมอ่าจะบดขยี้ไปเรื่อยครับผม ในการทำการเป็นเชฟที่ดีครับผมเหลือเวลาอีกสิบวินาทีครับเชฟ <chuckles> มาทำอะไรอ่ะมาสเตอร์เชฟอ่ะเนี่ยอือหือ เหมือนมันจะไม่ไปไหนเลยนะเนี่ยเฮ้ยตรงนี้มันจะไปต่อได้ไหมโอ้โห กลายเป็นแตงกวาไปแล้ว <chuckles> จากกระหล่ำปีกลายกลายเป็นแตงกวาอ่ะตรงนี้ผมขอช่วยครับผมในเมื่อมันไม่มันไม่ไปไหนแล้วเนี่ยโอ้ย <chuckles> ขอโทษกลายเป็นโอ้โหสุดท้ายเหลือแค่ชิ้นส่วนอ่ะ โอเคผมขอเอาชิ้นส่วนเข้ามาเพิ่มผมขอเอาคนเข้ามาเพิ่มครับผมอ่าแล้วก็เอาอ่านี่นี่นี่ <chuckles> เอาอันนี้มาเพิ่มเอากล่องมาเพิ่มครับผมเพิ่มซอสเพิ่มมายองเนสเข้าไปครับผมอ่าเพิ่มเอ่อหมวกเอ่อเพิ่มส้มครับผมอ่านี่ก็เอาไม้หมดอ่ะเอาไม้หมดไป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  อือหือ <chuckles> อ่ะตู้เย็นมันจะติดเลยดิเอาลงมาก่อนแล้วตู้เย็น ไป เฮ้ยผมอยากรู้ไอ้เครื่องนี้มันมีวันพังไหมเนี่ย <chuckles> อ่าในขณะที่มันยังทำงานอยู่ผมผมก็จะเอาอันนี้มายิงครับผม ยิงแม่งอือหือเฮ้ยมันมันไม่พังอ่ะ พังยากครับผมพังยากใช่ไหม ยิงเข้าไปครับผมยิงสกัดเข้าไปครับผม หืมไม่พังถ้าไม่พังผมว่าต้องใช้ beam rifle แล้วผมอ่าเพราะมันเป็นปืนที่ใช้แล้วมันพังอ่ะ เฮ้ยเนี่ยเริ่มครับผมคงต้องใช้นี่ฮะ detach beam cannon ครับผมเราจะมาใช้กับนี่ครับ industrial generator ครับผมเชื่อมมันด้วย wire ครับผมอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผิดเส้นผิดเส้นนี่ตั้งอันนี้ครับผม อ่าโอ้โหทำไมเส้นมันแปลกๆแล้วเราก็จะ freeze นี้ไว้ครับผม อ่าได้เวลาครับผม บูม เฮ้ยผมยังไม่ได้ไอ้นี่เลย ต้องเชื่อมใหม่ครับผม เรียบร้อยครับผมทางนี้มีพลังงานแล้วเรียบร้อยครับผม ยิงเข้าไปแล้วผม ยิงกำจัดครับผมอืม มันจะพังไหมอ่ะมันจะพังไหมเราต้องกำจัดไอ้เครื่องเร็วๆนี่ กำจัดโอ้ <laughs> โอเคครับผมว่ามันน่าจะพังแล้วผมแต่ถ้าไม่ถ้าไม่ชัวร์เนี่ยก็ต้องซ้ำเข้าไปด้วยทีซาบอมบ้าครับผม อือหือเฮ้ยมันยังอยู่ได้ไงเนี่ยผมว่าต้อง unfreeze ครับผม โอ้ไม่น่ากดเนี่ย unfreeze ปุ๊บโอ้โห Cyberbot สองพันเจ็ดสิบเจ็ด โอ้โหแหลกพังเลยเป็นชิ้นส่วนเลยครับผม ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดเอ่อกดแชร์กดไลค์และกด subscribe ด้วยครับผมอ๋อ ขอขอบคุณที่ดูมาถึงจนจบแล้วผม แล้วเราเนี่ยจะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผู้ชมนี่ครับผมเป็น trick shot เฮ้ยอือโอ้ เป็นไงอ่ะผมเนี่ยเป็นคนที่ฟลุกมากที่สุดเลยแต่คุณไม่ฟลุกอีกต่อไปแล้ว ขอบคุณที่ดูมาถึงจุดนี้ผมก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ